สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้คว้านหูไปเลยนะได้รับเกียรติจากคุณจุ๊บนะครับ ราชพฤกษ์นะครับนนทบุรีบางบัวทองนะ อ่ะมาดูครับจะตัดให้ดูนะครับก็ จะเปิดหูก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเปิดหูก่อนง่ายๆ basic เลย นะครับ ตัดลงไปเลย นะครับ ก็ให้ปกหูลงมาสักเซนหนึ่งนะครับเราตัดเปิดหูก็จริงอ่ะแต่ว่าเราจะ เอาไปเซาะนะครับไอ้ที่ครึ่งหนึ่งนะตัวนี้ ตัดนะครับ โน้มลงมาเลย ข้างนี้นะครับยก45องศาตัดเลย มาดูข้างหน้าข้างหน้าตัดเชื่อมรอไว้เลยนะ พอถึงหางคิ้วเนี่ยตัดประมาณหางคิ้วเนี่ยตัดขึ้นไปเลย ลงมาเลย นะครับประมาณนี้นะ โอเค มาดูด้าน ขวาครับ แบ่งผมกลางใบหูนะครับตัดลงไปเลย ตัดลักษณะนี้นะครับตัดขึ้นไปเลย หรือจะตัดบนลงล่างก็ได้นะ ไม่ผิดกติกา ด้านหลังครับหวีเชื่อมเลย
ตึกสูงไหม ประมาณ
ดึง45องศานะครับ ติดไหมเนี่ย นะครับ ช่างใหญ่แบ่งผมตัดแค่3ชั้นนะครับ advance นะครับไม่มี basic นะครับลูกค้าจริง ตัดจริงนะครับเสียเงินจริงนะครับ บางท่านก็คิดว่าช่างใหญ่สอนตัดผมฟรีเนี่ยนางแบบฟรีไม่ใช่นะ เสียเงิน500 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับคนที่จะตัดผมให้โทรจองเข้ามานะครับไม่โทรจอง ช่างใหญ่ไม่ค่อยอยู่ร้านนะพาโรงเรียนไปตัดผมนะครับ อาจจะได้กลับบ้านมือเปล่านะ หลายคนแล้ว ยกเว้นนะครับผู้ใหญ่ อายุมาก นั่งรถเข็นมาพยุงกันมานะ ช่างใหญ่อนุโลมนะครับถ้าว่างก็จะตัดให้เลย นะครับถ้าแขนขาดีนะครับจู่โจมเข้ามาช่างใหญ่ไม่ตัดให้นะ นะครับช่างใหญ่หวีตัดนะครับ135 องศาโน้มไปข้างหน้านะครับ โน้มไปเพื่อจะรักษาความทุยข้างหลังไว้ตรงนี้ครับ ทุยข้างหลังเนี่ยตรงนี้ที่ทิ้งมานะครับ ตามดูให้ทันนะเพราะว่าช่างใหญ่สอนนักเรียนได้ด้วยตัวนี้ สอนนักเรียนช่างตัดผมด้วย ไปดูครับช่างพรกำลังตัดตัวนี้ กำลังซอยผมอยู่นู่นนะครับ ตัดปัตเตอร์เลียนเสร็จแล้ว เหลือ ซอยผมโกนหนวดโกนเขา เรียน barber นะมาดูครับดูต่อเลย นะครับ โน้มไปข้างๆนู่นครับ จะได้รักษาความทุยไว้ นะครับ ดึงโน้มมาด้านหลังเลยครับ ข้างครับเชื่อมเลย ตัดแนวตั้งครับ มาดูข้างหลังข้างล่างครับ ข้างล่างก็คีบปั๊บ ตัดเลย ยก45 องศานะครับ ผมชั้นที่3สังเกตว่าช่างใหญ่จะจับที่ปลายหวีนะครับ ปิดพลิกนะครับตัด พลิกตัด นะครับ ข้างล่างก็ตัดเลยครับ ช่อที่3ครับชั้นที่3ชั้นที่2นะครับแล้วก็ชั้นที่1ตัดเลย ครับแล้วก็แต่ง point cutting ครับ เราสัก3เดือนก็ตัดสัดสั้นขึ้นไปหน่อย นะครับประมาณนี้นะ เอาชั้นที่3ครับตัดซิกแซก ชั้นที่2ก็ซิกแซกตีโค้งเป็นรูปตัว U นะครับ แล้วก็ชั้นที่1ครับยกผมขึ้น20องศานะเล็กน้อยนะครับตัด ครับประมาณนี้นะ point cutting ไปเลย นะครับตรงนี้นะตัดครับชั้นที่3ซิกแซก ช้อนตัดชั้นที่2ซิกแซก ครับแล้วก็ชั้นที่1ครับซิกแซก ตัด point cutting ครับ เนี่ยบิดกรรไกรไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับตัด point cutting หรือว่าซิกแซกถี่ๆนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ผมย้อนใช่ไหมท้ายทอยเนี่ยตัด ย้อนตัด ย้อนตัดนะ เอานะครับเดี๋ยว นะครับความทุยอย่างนี้ มาดูข้างนี้ ตรงนี้ตัดเชื่อมตั้งแต่ไหนหางคิ้วเนี่ย ตัดเชื่อมขึ้นไปเลยเนี่ยตัดไปเลย นะครับ ประมาณนี้ เป่าผมไม่แห้ง เป่าผมไม่แห้ง นะครับตอนที่เป่าหัวลูกค้าเนี่ยนะครับปากไดต้องอยู่บนหัวตลอดนะครับ ไดผมด้วยมือครับคีบรูดคีบรูด นะครับ คีบรูดคีบรูด เอามา นะครับเราจะมาตัดอ้อมหูนะทีนี้ เราจะตัดอ้อมหูแล้ว นะครับเราจะเซาะอ้อมหูนะครับที่เราตัดปกหูไว้เนี่ยเพื่อจะมาเซาะนะครับเซาะมันจะสวยกว่านะครับตัดเซาะ อ้อมหูนะครับตัดซิกแซกเข้าไป แต่อย่าเยอะนะนิดเดียว นะครับบิดใบหูนะครับหนีคมกรรไกร นะครับ นะครับให้ผมมันชนใบหูพอดีนะครับ ถ้ามันเลยไปอีกก็ตัดอ้อมหูไปจะสวยกว่านะ ระวังหนีบหูลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ deep cutting เข้าไป เฉพาะจุด นะครับ
ค่ะ
ตัด นะครับ ตัดขึ้นไปเลยนะครับ deep cutting เข้าไป นะครับ deep cutting เข้าไป ตัดหัว กดหูพับหูมาข้างหน้าครับ พับหูมาข้างหน้าตัด หวีเข้าหาหูนะครับเห็นไหมเนี่ย มันเหลือเนี่ยเหลือก็ตัดเลย ตัดลงมาเลยตัดลงมาเลย แค่นี้เอง สวยแล้ว พอเหลือก็ point cutting ออก เนี่ยมันจะสวยกว่าการตัดตรงนะ ครับมาดูทีนี้ ดูข้างหลัง ข้างหลังตรงนี้ก็ point ออก deep cutting ออกตรงไหนหนาเนี่ย หนาก็ deep cutting ออกนะ
ชวนคนมา
เอาฟันบนตบฟันล่างครับ
ลง
แซกแซกแซกออก
คนหน่อย
เซาะเซาะเซาะให้ผมมันพุนๆหน่อย
แล้วเต็มอาจารย์
พับหูไปข้างหน้าเซาะออกครับ
พี่ว่ามีเจลโกนหนวดไหม ขายไหม มีตัวนะโกนหนวดขายไหม มีไอเนี้ยอะไรนะที่กันหนวดตรงเนี้ยที่
เจลก็ขวดนั้นแหละเจลโกนหนวด
เหรอ
ขวดใสๆนั่นแหละเจลโกนหนวดทาได้เลย
ตรงนี้ก็นะครับ deep cutting เข้าไป นี่ก็ตัด จุดจรแล้วก็จำให้ได้นะว่าไม่เกินติ่งหูนะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปหมุนดูนะครับไม่หมุนดูฝั่งนู้นดิ เท่ากันไหม ข้างนี้สูงกับสูงกว่านิดนึงครับแล้วก็ปรับขึ้นมาให้เท่ากับฝั่งนู้นแค่นั้นเองก็ปรับขึ้นมาประมาณนี้ ก็ปรับขึ้นไปอีก ประมาณนี้ ตรวจดูจร โอเค ตรงไหนหนาแล้วก็ ตัดนะครับเทคนิค ลงเทคนิคได้แล้วตอนนี้เลย นะครับ the deep cutting นะครับ stroke cut เข้าไปเลย กรรไกรที่อยู่ในมือนี่เนี่ยสับ ใครมีฟันปลาก็ทำไป นะครับช่างใหญ่ก็จะ ใช้กรรไกรนะครับตรงนี้ก็จะบางนะขวัญเนี่ย ขวัญนะครับมีอยู่2ลูกนะ1 2นะครับตรงนี้ก็จะไปยุ่งมาก แล้วก็บางมากแล้วมันดีดอีกนะครับ ดีดขึ้นมาเลยนะครับตรงไหนหนาก็ back scissor ช่วย deep cutting ไป เก็บรายละเอียดไป ประมาณนี้ นะครับก็ แล้วก็ตรงนี้นะครับ หลังใบหูตรงนี้เราต้องซ้อออก ต้องซ้อออก ตรงนี้หนาอยู่หนาก็ half scissor ลงไปเลย นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนตัดผมลง YouTube ส่งต่อความรู้นี้ไปให้นะครับช่างตัดผมรุ่นน้อง นะครับช่างตัดผมที่ กำลังเรียนครับ ไม่รู้จะไปเอาเทคนิคที่ไหน ยิ่งโดยเฉพาะเศรษฐกิจตอนนี้ของฟรีหายาก ช่างใหญ่ก็จัดมาให้ตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะครับ ให้ดูฟรีๆมาเลยนะครับ ใช้ปลายกรรไกรซ้อเข้าไปนะครับ เพราะช่างใหญ่อะ ตอนที่เรียนจบใหม่ๆก็ไม่รู้จะไปเพิ่มเติมที่ไหนนะ ก็ไปไล่เรียนนะครับอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้นะครับทั้งหลักของโทนี่เอ็นกายหลักของวิดเดอร์แซซูนนะครับ อาจารย์ท่านไหนตัดสวยๆก็ไปขอเรียนนะ เสียตังค์นะครับไปจ้างท่านสอนนะไม่ใช่มาเรียนฟรีนะ จ้างท่านสอนนะครับ วันละ 5,000 วันละหมื่นนะครับ ทรงละ 2,000 3,000 ช่างใหญ่เรียนมาหมดเลย นะครับเสร็จแล้วก็มาทำงานนะครับ หาประสบการณ์นะครับ ดีแล้วสวยแล้ว ช่างใหญ่ก็เอามาถ่ายทอดให้ฟรีๆไปเลยนะเป็นวิทยาทานนะ ก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมติดตามเนี่ยตัดผมเก่งๆสวยๆนะ ตัดผมเก่งๆกันทุกคนนะครับเก่งวันเก่งคืน เอาเทคนิคทั้งใหญ่ไปเลี้ยงครอบครัวนะครับไปสร้างงานสร้างอาชีพนะ ครับต้องช่วยเหลือตัวเองนะ ไม่มีใครมาช่วยเราหรอกตอนที่เราอยู่ระหว่างเรียน นะครับอย่าไปหวังพึ่งนะครับ คนอื่นเขานะ พึ่งตัวเราเองดีกว่า ตรงไหนหนาก็จับนะครับ stroke cut ไปนะครับ back scissor ได้ก็ back ตรงไหนนะครับ เอาพอดีพอดีนะ หลังจากซอยเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้เป่านะครับ เป่าลมเย็นนะ เป่าลมเย็นนะครับเป่าเสร็จผมออกนะครับแล้วก็เอา pomade มาจัดทรงนะ ครับ pomade ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จัดแต่งเลยนะครับ เอามาออกมาเล็กน้อยนะครับ แต่งทรงผมนะ ก็ นะครับ ขย้ำขย้ำให้ pomade นะครับหรือแว็กกระจายตัว แล้วขย้ำไปนะครับทั่วหัวเลยนะครับ เราจะเอายุ่งนะครับจะเอาธรรมชาติจะจัดทรงให้ยุ่ง ให้ตั้งให้ธรรมชาติยังไงก็จัดไปนะ ครับ มาดูนะครับช่างอุจัดยังไง นะครับ
นิดนึง
ฉีดสเปรย์หน่อย
เต็มเลยนิดเดียว
นะครับสเปรย์แข็งนะครับเป็นแข็งพิเศษนะ ครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ตัดไปที่มันหอมที่มัน ทำให้ผมอยู่ทรงนะ หวังว่าคงจัดเป็นกันอยู่แล้วแหละจัดทรงผมนะ ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ครับ ลาไปก่อน ก็ขอให้นางแบบนะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยกินอิ่มนอนหลับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
เดินได้
ปราศจากนะครับโรคโควิด -19 นะแล้วก็ขอให้นะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับสัก200ปีนะ อยู่กันยาวๆนะครับเนื่องจากท่านเป็นพยาบาลท่านจะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองอยู่แล้ว บ๊ายบาย <laughs>